ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจสิ่งแวดล้อมบริเวณข้างหน้าที่พักนะคะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Dugong Village นะคะ จังหวัดตรัง
Wow.
บรรยากาศทางเดินระหว่างการเดินทางไปที่จุดสำรวจก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามมาก แสงสวยมากครับ ระหว่างทางก่อนถึงชายหาดนะครับ เราก็ได้เจอกับต้นไม้ต่างๆ นานานะครับ ต้นสน และก็มีต้นหูกวางด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ เกี่ยวกับท้องฟ้าที่วิทยากรได้ให้นะครับ เราจะมาเริ่มสำรวจเมฆเลยครับ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากครับ ไม่มีเมฆฝนเลย เป็นลักษณะเมฆในวันนี้นะครับ พอเราได้สำรวจท้องฟ้าแล้วนะครับ เราก็นำผลที่ได้นะครับ มาบันทึกข้อมูลเลย โดยแอปที่เราใช้บันทึกข้อมูลนะครับ จะชื่อว่าแอป GLOBE นะครับ แล้วก็ในแอปก็จะถามลักษณะท้องฟ้า ลักษณะเมฆ ลักษณะสีท้องฟ้านะครับ เราก็บันทึกข้อมูลตามที่เราเห็นได้เลยครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นการตรวจวัดน้ำนะครับ เราก็จะตรวจค่า pH ของน้ำแล้วก็ความเค็มของน้ำนะครับ การตรวจวัดน้ำนะครับ เราจะให้เพื่อนอาสาสมัครนะคะ ไปเป็นคนตรวจวัดน้ำให้นะครับ